ทุกคน มาเบิ่งผู้สาวจองพื้นที่นั่ง ใส่ล่ะ เอาอยู่หน้าเวทีบ่แม่นหรอ
ดอกแคมาถ่ายรีวิวดอกแคถ่ายรีวิวให้ดูหน่อย
ไหน ไหนนั่งตรงไหนกัน
ตรงนี้ค่ะ
เอาคือบ่ไปอยู่หน้าเวที
จืน
เอาก็บ่ต้องนั่งเลยเนาะกับฟ้อนเบิดคืนเลยแหละไม่หยัง
จืนค่ะมัน
เขียนว่าจังเลยนี่ ห้ามย้ายนะคะ พวกหนูแค่มาดื่มมาดริงก์พูด <laughs> ห้ามย้าย โอ้โหดูดูแก๊งมีทั้งหมดกี่คนนี่จักคนมีจักคน
สิบคนใช่
สิบคนบักคือสารน้อยแท้สา
ก็จะมาปูเพิ่มอีกห้า
โอ้ยบ่ทันบ่ทัน
ก็จะ นี่ค่ะอันนี้หมดเลยนี่ข้างๆนี้หมดเลย
บ่ทันบ่ทัน
นี่ค่ะอันนี้ก็ของพวกหนูหมด
ใส
หมดเลย
อ้อมนี่ฮะคือบ่มาปู ทางเดียวกันเบิดสา โอ้ยเบิ่ง
ให้ผู้แก่ผู้เฒ่าเขาเจ้านะ
เบิ่ง มันสิทันอยู่ว่าลำโพงข้างนี้นะหน้าเจดี โอ้เรื่องหน้าเจดีทุกคน อ่า
ถ่ายแบบนี้
เบิ่ง
ยาอีกห้า
มีแต่คนสวยๆได้นี่มอเลยกันละ
มหนึ่งค่ะ
มอหนึ่งเหรอ ฮะ
คนนี้มสอง
อีมาม่าคือเท่าคนมูสะ เสียงแตกก่อนหมู่เลยไม่หรอเป็นบ่าว
หาเว้า
เป็นบ่าว
จะจบมสามแล้ว
ทำไมหนวดเธอ <laughs> ยาวจังเนี่ยเจ้าเฮ้เป็นบ่าวก่อนหมู่เหรอ
ไม่ เป็นคนอินเดีย
อ๋อ
หน้าเขาคมจมูกเขา
อ๋อเหรอ
จมูกเขาโด่ง
อีกคนนึงได้สะคือประมาณนำกันนี่น้องเพื่อนนี่ ฮะ อ๋อไปไปคนละแก๊งเหรอ
เจ้าก็ย้อนไปเบิ่งคลิปเก่าที่เขาเจ้าทายเขาอยู่ข้างโรงเรียน
เป็นหยัง
ก็ดีว่าเขาเกิดมาเป็นอะไรเออ
<laughs> เข้าข่าย
ที่เจ้าทายเขาหนนะ
เป็นหยังล่ะวะนี่
อืม
ฮะ
หน้าตาเขาเปลี่ยนบ่
อ๋อ เปลี่ยนอยู่หะจำได้ เนาะมันหล่อเฮ้ย
นี่มาเบิก
อันนี้ก็สวยขึ้น
มาเบิ่งหน้าขอบคุณค่ะ
เฮ้ย อันนี้
สวย เห็นไหมเห็นยัง
อันนี้ฮะหล่อไหน
อันนี้หล่ออันนี้สวย
เออหล่อ เออ
เออสวย
<laughs>
เว้ยลุงกูไม่ได้
นี่มือแรงมือแรงอ่ะเชิญชวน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 
เอาไปรีบจะไปรีบงาน ขอชวนพี่ๆน้อง
โอ้ยก็เอาให้มันเป็นตะมาเบิ่งเลยแม่ป้าเอ็นมันเป็นตาย่านเด้อเดี๋ยวนี้เอาไหม
ขอขอชวนทุกคนนะคะ มาดูหมอรำนะคะ ศิลปินภูไทนะคะ
อืม
มานะคะ เดี๋ยวคุณร้องเอง นี่แหละค่ะน้องลุงจะขึ้นไปร้องนะคะ
เออ เออ
ดูจะคอเขาไปร้องเพลงด้วย
อ่ะเดี๋ยวก่อน ประมาณนี้ ประมาณนี้ทุกคนเบิ่งเขาเจ้ามาจองศาสตร์นะเด็กน้อยมาจองศาสตร์แล้วไอ้รถแห่ก็พอดีเลิกพอดีนะครับ ครูแคท นี่ครับ ตอนนี้หาก็คือปูศาสตร์ไปแล้วก็เขาเจ้าก็ยังไงบอกแล้วแต่ว่า คณะใหญ่ขนาดทุกคนเขาเจ้าแบบ ออกมาเกินเขตเก่าหลายเลยนะครับ แล้วบัดนี้ฝนตกน้ำมันก็เลยชื้น แต่ว่าน่าจะอันเต้นคักอยู่หรอก แต่ว่าคนก็เต็มวัดคือเก่าแล้วครับทุกคน เพราะว่า อันนี้คือยังยังมาบ่ครบได้แต่ว่ามื้อแลงนี้น่าจะเต็มเลยเพราะว่าปกติมันก็บ่มีพื้นที่อยู่แล้ววัดแคบนะครับ ผมมาถ่ายภาพบรรยากาศให้เบิ่งนะครับเขาเจ้ากำลังกางหานพร้อมกับกำลัง ปูสาดนะครับผมโอเค ประมาณนี้ทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ